สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับนะครับกองหน้าที่สาย Manager นะครับ เจอแล้วโหดจริงๆนะครับ จะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นล้านป้าก็ขาย อูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ มาที่อันดับ สิบ ครับ นั่นก็คือโยฮันครอยนะครับ โยฮันครอยโยฮันครับ อะไรก็ว่าไปนะครับผม ในส่วนของโยฮันครอยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือคุณสมบัติจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับ เชื่อว่าใครหลายๆคนก็ยังใช้อยู่นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น rank อ่าแชมเปี้ยนลงมานะครับ ก็โยฮันคราฟก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น head to head นะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของ manager คือมันจะมีความอัจฉริยะนะครับ นักเตะ เอ ไอ มันจะดีประมาณหนึ่งนะครับ คือแบบมันจะคล้ายๆว่าเอาตัวรอดได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะช่วยได้นะครับ เหนือชั้นกับ playmaker เนี่ย คือถ้ามีสองอันเนี้ยคุณสมบัติของกองหน้าคือแบบจัดเต็มดีแน่นอนนะครับ ซึ่งโยฮันครับก็คืออันดับ สิบนั่นเองครับ อาจจะ โอ วี อาร์ น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นั่นเองครับ อันดับต่อมานะครับ นั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ไม่รู้ว่ามีคน เล่นแล้วเจอบ่อยๆหรือเปล่านะครับ ในส่วนของโรนัลโดของเรานะครับ อ่ะ โดนี้โดนี้นะครับผม ในส่วนของโรนัลโดนะครับ ซี อาร์ เจ็ด นี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกันนะครับของโดนะครับ ก็จะมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ เห็นแบบอย่างนี้นะครับ stat แบบนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ เอ ไอ ของโดเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ หาช่วงหาช่องดีนะครับ ใครหลายๆคนอาจจะมีในเรื่องของการติดบั๊กในเรื่องของการแบบ ในตรงมุมธงที่แบบเขาจะชอบ เลี้ยงไปแล้วก็แบบเหมือนกับว่า ดวลตัวต่อตัวกับคู่ต่อสู้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดก็จะเป็นแบบสไตล์นี้แหละนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์คือดีจริงๆนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดร่างนี้เลยนะครับ อาจจะ โอ วี อาร์ อาจจะไม่เยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ ราคาก็แพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดส้มเนี่ยก็อาจจะไม่แพงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ แต่ว่าเม็ดเทาก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นจริงๆก็เล่นเม็ดส้มไปเลยนะครับ ของดีราคาไม่แพงนั่นเองครับ เหมือนจะมีอ่า ซี อาร์ เจ็ด นะครับ ออกมาในกิจกรรมนี้อยู่นะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนก็รออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็โดนี้เลยครับ ใช้งานได้ดีครับ อันนี้ให้เป็นอันดับ เก้า นี่ครับเนาะ ใครที่เล่น Manager มาก็ถ้าเจอโดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าโดนยิงเรื่อยๆนะครับ มาต่อที่อันดับ แปด กันบ้างครับ สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ในส่วนของ ดิดิเย่ ด็อกบานะครับ อ่ะ ร่างนี้ครับผม ในส่วนของด็อกบานี่คงจะต้องบอกว่าไม่ค่อยมีคนใช้หน้าเดี่ยวนะ ส่วนใหญ่เห็นที่เห็นเห็นนะครับ และโดนยิงนะครับ ก็จะเป็นหน้าคู่นะครับ เหมือนกับว่าการเล่นหน้าคู่นะครับ ในส่วนของ Manager มันจะดูดีกว่านะครับ เออ หน้าคู่ดูดีกว่าหน้าเดี่ยวนะครับ จากที่จากประสบการณ์ตัวเองที่เจอมานะครับ เออ แล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองลองใช้แผนแบบหน้าเดี่ยวมานะครับ รู้สึกว่าหน้าคู่อ่ะดูดูจะมี ความน่ากลัวที่น่ากลัวกว่านะครับ ในส่วนของด็อกบาร์ครับ มาดูคุณสมบัติกันฮะอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังนะครับ แต่ด็อกในส่วนของ เอ ไอ ด็อกบาร์ค่อนข้างดีจริงๆนะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผม ก็ stat ก็ถือว่า ดูดีนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับ Trick or Treat นะครับ ก็ stat ดีนะครับ เล่น Head to Head ก็ได้นะครับ skill พวกนี้สี่ดาวอยู่แล้วนะครับ นะวันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ที่อันดับแปดครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงๆก็เล่นในส่วนของหน้าคู่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครที่จะเล่นหน้าเดี่ยวก็ไปลอง Head to Head ก็หน้าเดี่ยวก็ดีนะครับ แต่ Manager หน้าคู่จะดีที่สุดนะครับ และนี่คืออันดับแปดนะครับ มาดูที่อันดับเจ็ดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลงไปนิดหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ Rudy Fowler นี่ครับอ่าใครใช้อยู่ก็นี่เลยครับ ให้ไปเลยนะครับ อันดับเจ็ดนะครับ Rudy Fowler นะครับ ดีทั้งใน Manager Head to Head นะครับนะข้อดีของเขาก็ skill move สี่ดาวทำให้เล่นได้หลากหลายโหมดนะครับข้อดีของเขานะครับ ในส่วนของ stat ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ ความแข็งแรงดีมากนะครับ พลังงานจะเต็มแน่นอนนะครับ เท้า สี่ห้า ไม่มีปัญหาสำหรับ Manager ครับ สามารถยิงเท้าซ้ายด้วยแบบ ด้วยพลังที่เต็มข้อได้เลยนะครับคุณสมบัติของ Rudi Völler นะครับ อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าต้องเล่นเองเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยนักเตะนี้ดีนะครับในส่วนของยิงปั่นโค้งลูกโหม่งทรงพลังฮะ ไม่แน่ใจว่าคนที่เจอ Rudi Völler แล้วโดนยิงจะรู้สึกอย่างไรนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับโดนยิงมาทุกคนแล้วแหละนะครับ แต่ว่า คนที่โดนยิงบ่อยๆเนี่ยก็จะจัดเรียงลำดับมาให้นี่แหละนะครับนะซึ่ง Rudi Völler นั้นอยู่ที่อันดับเจ็ดนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับหกนะครับอ่ะคงจะต้องบอกว่าก่อนที่กิจกรรมอ่าบอลลงดอร์มานะครับ คือตัวนี้คือยิงดีจริงๆนะครับ คนใช้ก็ใช้จริงนะครับ ยิง ยิงจังนะครับนะยิงจังแกนั่นเองครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> นั่นก็คือซอนเฮงมินนะครับอ่ะร่างนี้นะครับหนึ่งร้อยสองนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมซอน head to head มันไม่ค่อยไป มันสับไม่ค่อยพุ่งอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแต่ว่าใน manager คือหาช่องเก่งมากนะครับหาช่องดีหาจังหวะดีมากๆเลยนะครับอ่ะข้อดีของซอนเฮงมินร่างนี้คือเท้าห้าห้านะครับ แล้วก็ skill move สี่ดาวทำให้เล่นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น head to head หรืออ่า manager ก็ตามนะครับนะข้อดีของซอนนะครับคุณสมบัติมียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลนะครับว่าได้เป็นสูงๆนะในเรื่องของค่า stat นะครับก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น head to head หรือว่า manager นะครับ ในส่วนของซอนนะครับเป็นอะไรที่ เอ ไอ ดีนะครับลูกเบียดลูกดื้ออะไรพวกนี้มีให้เห็นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาช่องเก่งนะเออ ไม่ยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นกองหน้าที่เออ พอเจออีกอ่าพออีกฝั่งหนึ่งใช้เนี่ยเฮ้ยทำไมมันเก่งจังเม็ดม่วงก็ยิงยิงเรามาได้เรื่อยๆนะครับเออเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายนะครับในส่วนของซอนฮึงมินร่างนี้ครับผมอ๋อก็เลยจัดมาอยู่ที่อันดับหกเท่านั้นเองนะฮะมาต่อที่อันดับห้าบ้างครับต้องไปตัว top หน่อยแล้วล่ะครับนะครับ นะ top ห้ามันต้อง top top หน่อยแล้วล่ะนะนั่นก็คือเกรดมูลเลอร์เลยครับร่างนี้เลยครับอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้หรือเปล่านะ แต่ว่าอยู่ที่อันดับห้านะครับมันเป็นตัวที่หนึ่งก็คือเป็น top โอ วี อาร์ นะครับ โอ วี อาร์ เขาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเลยนะครับ ทำให้มีคนใช้ไม่เยอะมากนะครับถ้าจะใช้เยอะๆก็เป็นพวก top ๆนะครับ top โอ วี อาร์ นะพวกสุลต่านอะไรประมาณนี้ที่ใช้มาหรือคนที่สุ่มได้จริงๆนะครับก็ใช้มูลเลอร์ร่างนี้เลยครับข้อดีของมูลเลอร์ร่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เอ ไอ ของเขาค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะโหมด Manager คือดีมากนะครับคุณสมบัติอาจจะดูไม่มีอะไรเยอะมากนะมีในเรื่องของการยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยแล้วก็ในเรื่องของลูกโหม่ง ส่งพลังนี่ครับ ก็เลยเป็นสูงกลางนะครับ เรื่องของ stat ก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะ speed ไม่เยอะนะครับแต่พอเล่น Manager คือเป็นตัวที่ เอ ไอ ค่อนข้างดีมีความ intelligent นะครับ intelligent อะไรประมาณนี้ครับผม ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือสามารถเล่น head to head ได้นะครับ skill move สี่ดาวก็ ทำให้เอาตัวรอดจากการประกบของคู่ต่อสู้ได้นะครับ ในเรื่องของ stat ไม่ต้องห่วงนะครับคือ stat ดีจริงๆนะครับในส่วนของ Gerd Muller ร่างนี้นะครับแล้วก็ดีในโหมดอ่า Manager ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาตัว top ๆนะครับก็ลองพิจารณาดูมูลเลอร์อีกทีหนึ่งแต่ว่าราคาก็ไม่ได้เป็นมิตรมากเท่าไหร่นะครับนะประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าล้านนะครับ และนี่คืออันดับห้านั่นครับมาดีที่อันดับสี่กันบ้างครับอ่ะเราต้องบอกนิดนึงครับว่าอ่านักเตะนะครับเล่นหน้าคู่น่าจะดีที่สุดนะครับใน manager นะหน้าคู่ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของแฮร์รี่เคนนะครับ อยู่ที่อันดับสี่นะครับอ่ะ รอบนี้ให้มาที่อันดับสี่นะครับ ไม่ใช่ว่าแฮร์รี่เคนไม่ดีนะแฮร์รี่เคนเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ คือ work rate ของเขาเดี๋ยวต้องอธิบายอย่างนี้เพราะว่าตัวเองใช้งานมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ดูข้อข้อดีข้อเสียของแฮร์รี่เคนอยู่เหมือนกันครับ ข้อดีของแฮร์รี่เคนคืออ่าขึ้นสุดลงสุดนะครับ ก็เป็นตัวที่เนี่ยตรง work rate ตรงเนี้ยมันดูเหมือนกับว่าเฮ้ยมันหลุดตำแหน่งไปเรื่อยๆนะเออเพราะว่ามันลงไปเล่นเกมรับช่วยนะไปช่วย ในการเชื่อมเกมนะครับ ถ้าเราเล่น หน้าคู่นะครับเขาก็จะเป็นแบบเหมือนกับกึ่ง ซี เอ เอ็ม ด้วยซ้ำนะครับ ลงไปเชื่อมเชื่อมเกมนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมี playmaker ตัวนี้ด้วยนี่ครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการจ่ายบอลค่อนข้างแม่นยำนะครับ มีส่งลูกไกลนะครับ ในเรื่องของการยิงคือเวลายิงเนี่ยไม่อ่าในในส่วนของ Head to Head นะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยยิงแรงมากนะครับ ยิงแรงกว่าโดอ้วนนะครับ คือความอย่างหนึ่งก็อาจจะส่วนส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็นในเรื่องของนี่แหละครับ stat ของแฮร์รี่เคนในเรื่องของพลังการยิงความคมอะไรพวกนี้มันค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีพลังแฝงในเรื่องของการยิงอีกสามอย่างนะไม่ว่าจะเป็นยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยพวกนี้ทำให้เวลาที่ยิงเนี่ยมันมีความมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะเข้านะลูกมันจะพุ่งๆนะครับใครที่ยังไม่เคยลองเดี๋ยวไปลองแฮร์รี่เคนร่างนี้ดูนะครับ ของดีแน่นอนนะครับอันดับสี่นะครับเป็นแฮร์รี่เคนนั่นเองครับข้อดีของเขาก็นั่นแหละตามนั้นแหละครับ เหมือนจะเป็นข้อด้อยแต่ว่าจริงๆถ้าเล่นหน้าคู่คือข้อดีเลยนะครับลงมาเล่นเกมรับนะครับเชื่อมบอลได้ดีนะครับให้กับกองหน้านะครับถ้าเราเล่นกับโดอ้วนนะครับก็นี่แหละเป็นตัวเชื่อมเกมให้โดอ้วนชงให้โดอ้วนยิงเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถยิงแถวสองได้ดีนะครับในส่วนของแฮร์รี่เคนครับ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าให้อันดับสี่นะครับอาจจะคนไม่ค่อยอาจจะอาจจะไม่ค่อยใช้มั้งเนาะไม่ค่อยเจอนะครับแต่ส่วนตัวให้แฮร์รี่เคนเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับ อันดับต่อมาครับนั่นก็คือเอโต้ครับซามูเอลเอโต้นะครับอ่ามีช่วงหนึ่งที่ก่อนกิจกรรมบัลลงดอร์จะเข้ามานะครับเอโต้คืออะไรที่ปั่นป่วนสุดๆนะครับ นะ เป็นอะไรที่โอ้โหยิงกันจังนะครับอ่ะเอโต้เนี่ยคือ stat ของเขาค่อนข้างดีแหละครับเล่นได้ทั้ง Head to Head แล้วก็อ่า Manager นะครับ วี เอส เอ ก็เล่นได้นะครับทุกอย่างนักเตะเมื่อกี้นะครับเล่น วี เอส เอ ได้อยู่แล้วครับ ในส่วนของเอโต้นะครับคือเป็นอะไรที่ดุดเดียวบ่อยๆนะครับขาช่องเก่งนะครับแทงทะลุช่องได้เรื่อยๆนะครับเอโต้นะครับค่าพลังของเขาก็ประมาณนี้ครับ speed ดีความคมดีนะครับคุณสมบัติก็มียิงปั่นโค้งยิงไซก้อยนะครับความอ่า work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนะครับส่วนตัวยังไม่ได้ใช้เองนะครับ แต่จากการ โดนยิงเรื่อยๆโดนยิงประจำนะครับใครที่เล่นหน้าคู่เอโต้โดอ้วนอะไรพวกนี้โดนเรื่อยๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้เอโต้เนี่ยอยู่ที่อันดับสามนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่โหดร้ายมากๆใน Manager นี่ครับ มาต่อที่อันดับสองกันบ้างครับอ่ะใกล้จะถึงโนหนึ่งแล้วล่ะนะครับโนหนึ่งของใครหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นคนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวให้เป็นโนสองแล้วกันครับรอบนี้ให้เป็นด้วนให้เป็นโนสองนะครับไม่ใช่ไม่ดีดีอยู่นะครับอ่ะดีทุกโหมดเลยนะครับโดนล่างนี้ดีทุกโหมดนะครับ มาแต่ว่าที่ให้อันดับสองมันมีอันดับหนึ่งเข้ามาทดแทนนั่นเองครับ ในส่วนของโดอ้วนนะครับก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับใช้งานกันมาแบบพักใหญ่ๆพักหนึ่งนะครับตั้งแต่กิจกรรม Hall of Legends ครับก็ผ่านมาประมาณสัก สาม สี่ ห้า น่าจะ สามสี่ เดือนแล้วล่ะนะครับนะกิจกรรมนี้นะครับ ก็ใช้มาจนเบื่อกันไปข้างนึงแล้วล่ะ <laughs> คิดว่า อาร์ เก้า ร่างใหม่มาคงจะต้องเปลี่ยนการ์ดใหม่แล้วล่ะนะครับเปลี่ยนกรอบใหม่นะครับแต่ว่าเป็นนักเตะคนเดิมอ่า <laughs> อันในส่วนของ stat ของ โดวันนะครับก็มีแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เอาจริงๆคือ เอ ไอ ค่อนข้างดีดีมากเลยนะครับฮะ ก็ให้เป็นอันดับสองแล้วกันนะครับ ข้อดีของโดอ้วนร่างนี้คือมีมีเลี้ยงเร็วนะครับก็เหมาะกับ Head to Head ของแท้แน่นอนนะครับ ในส่วนของ Manager คือ เอ ไอ เขาดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับโนหนึ่งก่อนหน้านี้แน่นอนครับอดีตโนหนึ่งแล้วกันอ่ะเออ และโนหนึ่งณปัจจุบันนะครับคงจะหนีเป็นใครบ่ได้นะครับราคาแพงที่สุดของ striker ณปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือคินเลียนปูสกัสครับผม <laughs> มีสับขาหลอกด้วยเออทำไมเป็นปูสกัสพี่เฮ้ยเดี๋ยวต้องมาอธิบายนิดนึงฮะราคาปูสกัสก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าเอ็มบัปเป้แพงกว่าใช่ไหมเออทำไมเอ็มบัปเป้ไม่ติดมันส่วนหนึ่งคือไม่ค่อยเจอเอ็มบัปเป้นะครับเลยไม่ได้จัดอันดับเพราะว่าคนแบบเอ่อราคาเอ็มบัปเป้มันแพงมั้งคนก็เลยไม่ได้เอามาใช้มากเท่าไหร่ไม่ค่อยเจอนะครับขอพูดส่วนตัวแล้วกันนะไม่ค่อยเจอเอ็มบัปเป้นะครับแต่โหดอยู่ถ้าเจอก็โหดอยู่แต่ไม่ค่อยเจอไงเออเนี่ยมีปูสกัสนะครับที่เจอบ่อยๆนะครับในช่วงนี้นะ อ่าในช่วงนี้นะครับปูสกัสคืออะไรที่โหดร้ายมากๆเลยนะครับอ่าในเรื่องของพลังแฝงของปูสกัสครับอ่ะมาเต็มแน่นอนมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงซ้ายก้อยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีเหนือชั้น playmaker นะครับเหมือนโยฮันคไรนะครับเออมีคล้ายๆกันเหนือชั้น playmaker นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือตัว The best ของ Manager ของแท้แน่นอนนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเล่นหน้าคู่ดีกว่านะครับ ในส่วนของปูสกัสส่วนโดอ้วนนี่คือหน้าเดี่ยวก็ได้นะโดอ้วนเมื่อกี้เนี่ยหน้าเดี่ยวก็ได้นะครับแต่ว่าหน้าหน้าคู่ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของปูสกัสคือต้องเป็นหน้าหน้าคู่เท่านั้นนะครับถึงจะออกรีบเค้นประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของพุสคัสนะครับอ่า stat ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถเล่นใน Head to Head ก็ได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้ stat ดีนะครับอ่า ในส่วนของหน้าคู่ก็ manager คือ the best ที่สุดนะครับ แต่ว่าราคาก็ถือว่าแพงได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ คนอื่นเขาถูกถูก ตัวนี้ก็ปาไปประมาณเกือบเกือบสองพันนะครับอ่ะเม็ดส้ม สองพัน ล้านนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สิบ นักเตะกองหน้านะครับที่สาย manager เนี่ยห้ามพลาดเลยนั่นเองครับ ถามว่าคนอื่นทำไมไม่ติดพี่เฮ้ยปาแปงเอาจริงๆไม่ค่อยเจอ แต่ว่าเจอทีไรก็โดนยิงอยู่นะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแหละนะครับบูตากินโยก็ดี คือพูดง่ายๆนะไอ้ที่ไม่ได้จัดมาเนี่ยคือมันไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ค่อยเจอมากกว่านะครับอ่า อ่า โยเคเลสก็ ก็เจอเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับ คือคนอื่นรู้สึกน่ากลัวกว่านะครับ เวลาที่เจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามที่ สิบ อันดับนักเตะเมื่อกี้ที่จัดมานะครับ คือเจอแล้วคือ เจอเป็นยิง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ